มื้อสำคัญคือมื้อก่อนออกกำลังกายและมื้อหลังออกกำลังกายเนี่ยเราจะกินอะไรดี <laughs> คือผมย้ำเกี่ยวกับเรื่องมื้อสำคัญบ่อยนะครับจนได้รับคำถามแบบประมาณว่าเฮ้ยเข้าใจแล้วล่ะว่าสองมื้อเนี้ยมันต้องกินแต่จะกินอะไรอ่ะคือไม่รู้แต่ผมอยากจะบอกแบบนี้เลยครับว่าไม่ต้องคิดมากมื้ออาหารคือมื้ออาหารก็คืออาหารหลักที่เรากินตามปกตินี่แหละครับที่เป็นข้าวและเนื้อสัตว์นี่แหละโอเคไหมครับจะกินข้าวเหนียวไก่ทอดก็ได้จะกินข้าวกะเพราก็ได้แต่ขอให้มันมีข้าวและเนื้อสัตว์เถอะประเด็นมันอยู่ตรงนี้โอเคไหมครับทั้งสองมื้อเลยนะทั้งมื้อก่อนออกและมื้อหลังออกกำลังเลยนะครับเพียงแต่ว่าผมจะแนะนำทริคให้สำหรับคนที่แบบมีโมเมนต์ว่าเฮ้ยมีความเร่งด่วนในการที่ต้องกินจริงๆก็แนะนำว่าให้เป็นกล้วยเนี่ยกล้วยก็เป็นผลไม้ที่มาในรูปแบบของแป้งแล้วก็หาแหล่งโปรตีนอีกสักแหล่งหนึ่งนะครับอาจจะเป็นเนื้อสัตว์อาจจะเป็นไข่ต้มอาจจะเป็นนม high protein อาจจะเป็นเวย์โปรตีนอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะไรก็ได้ผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารโปรตีนก็ได้แล้วแต่เลยโอเคไหมครับมื้อหลังออกกำลังกายก็เหมือนกันครับถ้าเรารีบเร่งจริงๆก็กินเหมือนมื้อก่อนออกกำลังกายไปเลยก็ได้ไม่ติดแต่คราวนี้มีอีกทริคนึงครับที่อยากจะแบ่งปันให้ก็คือมื้อก่อนออกกำลังกายแหล่งอาหารสำคัญที่เราจำเป็นต้องมีนะไม่มีไม่ได้คือแป้งนะครับเพราะมันคือแหล่งพลังงานของร่างกายที่จะเอามาใช้ในการออกกำลังกายหนักๆเพราะฉะนั้นต้องมีนะมื้อก่อนออกกำลังกายไม่มีแป้งไม่ได้นะครับ โปรตีนอย่างอื่นจริงๆมันก็ยังต้องมีแหละแต่เน้นแป้งแต่มื้อหลังออกกำลังกายคือเน้นโปรตีน <laughs> เพราะว่าหลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จปั๊บเขาต้องการวัตถุดิบชั้นดีนี่แหละครับไปเสริมสร้างไปซ่อมแซมไปดูแลกล้ามเนื้อดังนั้นโปรตีนต้องมีเยอะหน่อยขาดไม่ได้แต่อย่างอื่นแป้งไขมันวิตามินแร่ธาตุอะไรจริงๆก็ควรจะต้องมีให้ครบห้าหมู่ในทุกๆมื้อนะครับถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วเราจะได้ไปจัดบริหารจัดการเนี่ยครับมื้ออาหารของเราในแต่ละมื้อสมัยโดยเฉพาะสองมื้อสำคัญนี้ถ้ายังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยโอเคไหมครับ